โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆชาว Kangkeng Yin กันด้วยนะครับ ในคลิปนี้เราก็อยู่กับเกม Propnight อีกเช่นเคย นี่ก็คลิปที่3แล้วมั้งถ้าจำไม่ผิดนะ โดยคลิปนี้ผมจะมาเล่นเซอร์ให้ดูกันนะว่ามันใช้ชีวิตลำบากแค่ไหนในเกมเนี้ย ด้วยหลังจากจบคลิปนี้ก็น่าจะกลับไปเกม Dead by แล้วเนาะ เพราะว่ากำลังจะมีอัปเดตใหม่ในช่วงฮาโลวีนกับ patch ที่โคตรจะ balance ชิบหายเลยก็ว่าได้ ด้วยผมอาจจะกลับมาเล่นเกมนี้อีกก็น่าจะช่วงธันวา เพราะว่าเกมนี้จะวางขายแล้วก็เปิดให้เล่นกันจริงๆตอนนั้นนะโอเคก็ตามนั้นเนาะ เดี๋ยวเราก็มาดูกันในเกมดีกว่าเนาะ The Go Do มาเฮ้ยออกด่านใหม่ด่านเฮา ด่านนี้เป็น ด่านที่เพิ่งอัปเดตเข้ามาในวันที่18นี่เลยเนี่ย เอาว่ะได้เล่นด่านใหม่ <laughs> คือตอนแรกว่าจะ เล่นพูดไงเดียเล่นคลิปเซอร์คลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายแล้วเพราะว่าเดี๋ยวอีก ไม่กี่วันอะไม่พรุ่งนี้ก็มะรืนอะ จะ มี Dead by อัปเดตใหม่อะ ก็จะกลับไปเป็น Dead by Player แล้ว <laughs> กลับสู่โลกความเป็นจริงกันดีกว่า ตอนนี้เราจะเล่นเป็นน้องเคสนะ ผีอะไรเนี่ย Imposter อะ เฮ้ย ตอนนี้ killer เป็น Imposter อะด่านนี้เป็นด่านใหม่อะผม โคตรไม่ชินด่านเลยเนี่ยเสียงเพลงอย่างดัง เอ้าว่ะที่มัน ด่านใหม่บ้านใหม่ คือไม่รู้จุดเกิดผีด้วยอะเราเฮ้ยไปล่างสมุดได้ มาดีมา สมุดแบบตกเต็มพื้นเต็มไปหมดผีอยู่ข้างบนนะ ไปเจ้าโอ้โหติดแง่งเลยเนี่ย ต้องขึ้นไปป่าข้างบนนะ เหมือน killer ที่อยู่ ไม่ด้านบนก็ด้านหลังอะแต่นี่แบบงงหมดเลยเฮ้ยเหรียญเก็บเหรียญก่อน เอ๋เห็นปะสมุดอยู่ตรงเนี้ยเนียนไหมอันนี้พยายามเนียนอะพยายามหาเครื่องปั่นอยู่ โอเค เดี๋ยว killer ชิบหายแล้วแบงขวดโดดลงล่าง จุกเราจะจุกคิง เราจะจุกคิง ตีไม่ได้หรอกเราอยู่ในนี้ตีไม่ได้ ตีไม่ได้มันใจเย็นๆโถแหมเนี่ยก็จะตีให้ได้ใจเย็นเราหนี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 อยู่ตรงนี้ อย่าไปตีเราเพื่อน เราจุกคิงอยู่ โอเคไปแล้วปะยัง บอกเลยว่าจุกคิง นี่เขาคาใจเว้ย เจ๊ โอ้ยโหดีแบบสวิงเรากิ้งข้างล่างใต้โต๊ะได้ไหมเนี่ย เอ๊ะไปดีกว่า เริ่มปั่นไปกันดีกว่า ด่านใหม่ผมไม่ชินด่านนะไม่รู้เครื่องอยู่ไหนจุดซ่อนจุดอะไรแบบมีเล่นอะ แต่ตรงนี้มีใต้โต๊ะให้เล่นนะเราแปลงร่างแอบใต้โต๊ะได้อะ ผีตีไม่ได้นะเฮ้ยหวัดดี หวัดดีเข้าไปข้างใน ตีไม่ได้ตีไม่ได้สิตีไม่ได้ ผมว่าด่านนี้มัน OP เว้ยจุดเล่นจุดอะไรแบบเยอะมากอะ เอามา สวย แล้วยิ่งตัวนี้แบบไม่มี skill อะไรแบบตีทะลุได้อะ ตอนนี้คือเห็นแบบ ใครวิ่งมาผมแปลงร่างแอบใต้โต๊ะอย่างเดียวเด้จุกจริง เอ้ยมีคนปลอมตัวโอ้โหวิ่งตามติดๆเลย มาดีมามาดีมาผมว่าคนนั้นล้มแน่เขาหลบไม่เป็นอ่ะโอเคเราปั่นไปก่อนนะหนึ่งคนหนึ่งเครื่อง ตาม step เกม Dead by Daylight เป็นยังไงล้มจนได้ ล้มไกลๆด้วยน่ะ เครื่องไม่ได้แค่พี่โอ้ปั่นระเบิดเฉย จะก็เช็คมันไหวมากับเกมเนี่ย เอ้เรา แปลงร่างเป็นขวดสิเหม มาไปเนี่ย น่ากลัวยิบหายเลย เอ้มีคนช่วยกันละ คนนี้ killer นะ คนนี้ killer อะนี่ไง <laughs> ตีไม่โดนเพื่อนตีไม่โดนหรอก เราเป็น juke king number one in Thailand <laughs> โอ้โหคนที่เขาไม่เป็นน่ะ โดนซ้ำรัวๆเลย เอ๊ะเราปั่นสู้ดีกว่า เครื่องติดแค่เครื่องเดียวเลยน่ะ เดี๋ยว เราเป็น juke king number one ผีตีไม่ได้นะอย่างเงี้ย <laughs> ไม่ต้องมาพยายามเพื่อนพยายามจะเอ๊ะนี่ไอ้โดนโอ้ใช้ทริคเดียวกับเราเมื่อกี้เราแบบห้าวไปหน่อย เดี๋ยวก็ผีตีไม่โดน โอเคแปลงร่างเป็นสมุดสิ เราเป็นเนียนดีกว่าเครื่องนั้นแค่ติดแล้วเราไปตั้งเครื่องใหม่ดีกว่าผีน่าจะคุมโซนละ เดี๋ยวนะเหมือนได้เอาเครื่องนี้ดีกว่าเครื่องที่เราปั่นตอนแรกอะ มันมีจุดให้เล่นใต้โต๊ะอยู่อะ ฮิวตัวเองก่อน ทำไมเดี๋ยวเราแปลงร่างเป็นขวดเป็นอะไรก็ได้แล้วค่อยแอบใต้โต๊ะเหมือนเดิมเพราะว่าด่านนี้มัน OP มากเลยเว้ยเซอร์มันหลบแบบโคตรไงทีนี้ผีหรือเซอร์เนี่ย กิ้งมาอย่างเงี้ย มาปะเนี่ยเดี๋ยว เฮ้ยมีคนโดน ปั่นต่อเลยฮะรออะไร นี่เครื่องแบบตั้งใหม่เลยเนี่ย จริงๆมันอยากสู้ผีไปให้ดูมากเลยนะแต่มันยากอะต้องโดดแบบ โดดตันหน้าผีไปอะไรที่แบบยากจัด เอ๊ะเงินได้ 1,000 ละเดี๋ยวเราไปหากล่องเปิดดีกว่าตอนนี้ผมเอาเมาส์แบบโหตรงขวดรอเลยอะ คือก็ผีมานี่ เดี๋ยวนะนี่ผีไปเนี่ยทำไมกิ้งมาหามๆอย่างเงี้ยอย่างนี้ผีแน่นอนนะกิ้งมาอย่างเงี้ยว่าละผีแน่นอนเกือบตายโอ้โห <laughs> ไม่ได้เพื่อนตีไม่ได้เข้ามาแล้วคือร่างไงฮะคือก็ต้องออกไปอยู่ดีอะ <laughs> บอกเลยว่าผม juke king number one ผีก็ยังไม่ทิ้งนะ นี่ไงลงไปข้างล่างแล้วเดี๋ยวสิ อยากหากล่องเปิดมากเลย มาปะเนี่ยได้ยินเสียง ด้านล่างปะ ปั่นสู้น่ะ เฮ้ยโหเครื่องระเบิด มันเป็น skill Q ของ killer ที่กดแล้วเครื่อง จะระเบิด เมื่อกี้ได้ยินเสียงรถก็แก๊กๆอยู่ใกล้ๆอะผมเข้าไปก่อนเลยกูที่ไหนมาปะเนี่ยเงินที่1,300นะ เหมือน killer จะอยู่ด้านล่างปะไม่รู้อะ เสียงแบบอยู่ใกล้มาก เห็นอะไรกิ้งมาผมรีบมุดโตเลยอะ เดี๋ยว <laughs> คือแบบสติแตกจะจัดโคตรน่ากลัวแต่เรามีจุดจุกอะจุกชิงกันเมื่อวันเฮ้ยอยู่ข้างล่างโอเค คนนั้นตายแล้วปะคนที่3อะแม่งก็เฟส2อะ โอเครีบปั่นให้ติดเป็นเครื่องก่อนนั่นไงคนนั้นเฟสแรก <laughs> ผมว่านะถ้าจะเล่นด่านเนี้ยต้องเป็นผีแบบพวกแม่ชีอ่ะมันกรีดอัดได้อ่ะแอบไหนมันก็โดน damage อยู่ดีอ่ะ คืนนี้ใกล้ติดแล้ว เดี๋ยวเราไป หากล่องเปิดดีกว่านี้เราเป็นน้องกระต่ายคุง เดี๋ยว มาวะเนี่ย โคตรน่ากลัวเลยใช่ไหม เดี๋ยวโหล้มหมดเลยโอเคน้ำช่วยกันละ มีใหญ่นี่ผมน่าจะเปิดกล่องได้2ครั้งเลยเนี่ย โอเคเปิดกล่องอะ ได้กล่องพยาบาลสีฟ้าฮิวได้ ตั้ง8รอบเนี่ย คนนั้นตายแล้วตรงนี้ มีจุดจูปะเนี่ยเหมือนจะ ไม่มีนะ ถ้าจะเล่นโซนนี้ต้องแบบมุดใต้โต๊ะนี่ไม่รู้ได้ปะโต๊ะแบบอย่างเล็กเลย <laughs> ล้มกันแบบเรียนาดเลยนั่นพื้นไม่ใช่นอนใช่ไหมโอ้โหล้มกันแบบเป็นผักเป็นปลาเลยคนแรกน่าก็ตายแล้วปะ โอเคตอนนี้กล่อง เปิดได้รอบหนึ่งนะเราไปเปิดกล่องกันนะใช้ item ก่อน เดี๋ยวฮิวก่อนเลือดเราไม่เต็มนะ เดี๋ยว มีคนมา กำลังมาวะเนี่ยได้ยินเสียงอะ มาปะเนี่ย เหมือนเสียงอยู่ข้างหลังอะ ไม่รู้ว่าคุมโซนหรือว่าเนียนเดี๋ยวไปช่วยดีกว่า มาถึงตายผมต้องช่วยบ้างละ มาเพื่อนลงมาแล้ว พระเอกมาแล้วมี object อะไรแปลงร่างได้บ้างเนี่ย เก็บเหรียญแล้วก็แปลงร่างเป็นสมุดแล้วก็มุด เฮ้ยไม่ได้ด้วย ชิบหายละอ่างนี้หลบได้ไหมเนี่ยโอ้โหโดนซ้ำ จาง ใจเย็นเพื่อน ไล่ตี object ไปทั่วเลยเครื่องหรือ2เครื่อง นี่ยังไม่ได้ปั่นแปลงร่างละ งานหยาบเลยเนี่ย โดนซ้ำแบบช่วงหายวอดเลย เราขโมยสมุดเพื่อนมาขโมยเป๊ปซี่ด้วยแปลงร่างขวดไวน์เหรอต้องมีเนียนปั่นนะผมจะปั่นข้างบนนี่แหละ เรามีสมุดสีทองกับเป๊ปซี่สีทองอะ ถ้าผีมาเรากดล่องหนได้นะผมหา object อะไรใกล้กัน ถ้ามี1,800อะเราต้องไปหาเปิดกล่องนะแต่นี่ของเราตันนะเราเปิดต่อไม่ได้ละ คือแบบโคตรรวยอะ เฮีย วันนั้นโดน ถามจริงผมจะเนียนปั่นยังไงเนี่ยเครื่องละ2เครื่องเวลาอีกแค่5 นาทีเอง นี่ไง โอเคเราหาที่ปลอมตัวหาเป็น object อะไรก็ได้ ขอค่อยๆกระดึบกระดึบไปช่วยเพื่อนก่อนนะ เอาสมุดนี่แหละไหลไป <laughs> เงียบชิบหายเลยเงียบตรงไหนวะเนี่ย เดี๋ยว ผีเหมือนจะ
Easy.
ใครมาพิมพ์ easy เนี่ยตาย
Easy.
ผีอยู่ใกล้นะ ด้านหลังอะผีตรงนี้
Easy.
ด้านหลังกำลังเดินไป นี่ไง
Easy.
<laughs> พิมพ์ easy รัวๆเลยให้ตายเพื่อน
Easy.
ไหนวะ บนนะ
The killer is chasing me.
นี่ไงกำลังลงมา <laughs> ไม่เอะใจสมุดนี้หน่อยอะที่ว่างตรงเนี้ย
I'm being chased.
เหมือนผีคุมโซนแค่ข้างล่างอะข้างบนเนียนปั่นได้อยู่นะ
Easy. Easy.
โอ้โหสแปมข้อความรัวๆเลยให้ตายเถอะเนียนปั่นได้อยู่ เราเล่นใต้โต๊ะได้ปะเนี่ยหาอะไรมุดก่อน มีขวดให้แปลงร่างได้อยู่อะมุดใต้
Easy.
รถได้อยู่ ตอนนี้เงินมี 3,000 อะโคตรรวย เปิดหีบได้แบบหลายรอบอะแต่ตอนนี้คือของฟูลแล้วอะเหลือแค่4 ทีอะต้อง รีบปั่นเครื่องให้ติดก่อนจะได้ยืดเวลาให้เล่นนิดนึงอะมาปะเนี่ย เพื่อนนั้นโดน คือเพื่อนไม่เนียนนะ <laughs> คือเพื่อนไม่มี skill เนียนเหมือนเราอะโอ้ยตาย เสร็จเครื่องก่อน เดี๋ยวโหระเบิด skill check แบบโคตรรัวช่วงใกล้แบบเครื่องใกล้ติดอะ โดนรัวๆเลย
Easy.
เรียบร้อย มุดไปกระป๋องใต้รถได้ปะได้โอ้โหที่มัน จุดจุก number one เลยนี่หว่าเดี๋ยว ไปละ นี่ไง ไม่ใช่เดี๋ยวมันเครื่องจักรด้วยเลยเดินผ่าน เราต้องไป เนียนปั่นเครื่องเราข้างบนอะ เยอะ แต่ตรงนี้ได้อยู่ มาปะเนี่ยน่ากลัวยิ่งหายเลยเชพอได้อยู่อะ เดี๋ยวคนสุดท้ายอะแล้วเวลาเหลือแค่4 ทีอะ ต้องเนียนเปิดประตูเลยอีกยากยิ่งหาย ผีกด skill Q นะ เหมือนถ้าเราอยู่คนเดียวเหมือนจะปั่นไฟไวขึ้นป่ะถ้าผมจำไม่ผิดนะ คือมันเป็นอัปเดตใหม่อ่ะให้เซอร์แบบมีทางสู้มั่งอะไรมั่ง นี่ไง เนียนนะเนียนเนียนเนียน เดี๋ยวเพลงอย่างดังเลยไม่รู้ว่าตั้งค่าตรงไหนอะ นี่ผีมาคุมอะ ผีต้องไปคุม2ประตูนะเหลือเวลา6นาทีอะไม่รู้ไทยจะรอดปะ คือสู้ยากมากเลยแล้วคุม2ประตูด้วยนะ พยายามเนียนอะเนียนในขอบประตูตอนนี้แบบลุ้นมากอะ ไม่รู้สู้ไงดี แต่เราเปิดแล้วเราก็แบบว่า โฮประตูไว้ได้อยู่นะ ผีเดินมาผีกำลังเดินมา ยังไง เดี๋ยวนะ <laughs> ไม่คาใจขวดนี้หน่อยอะ เอ๊ะไปแล้ววะ ทันปะเนี่ย ผีมาผีมา ลองหุ่นลองหุ่น ลองหุ่นนี้เป็นอะไรก็ได้ เป็นหนังสือ พวกผีมันคาใจประตูนี้เว้ยเราต้องไปอีกประตูหนึ่งอะ
What the fuck?
<laughs> เวลาแค่5 นาทีอะมันจะรอดยังไงเนี่ยผีอยู่ตรงโรงรถนะ นี่ไง เราไปอีกประตูดีกว่าอย่างนี้ผีมันคาใจประตูละ <laughs> ลุ้นจะจัดเลย แล้วก็ cooldown skill ผมมีแค่อะไรนะ อีกตั้ง80กว่าวิอะนี่ไงผี อยู่ห้องเนี้ย นี่ไง ไม่มีอะไรเพื่อนมันก็แค่สมุดเล่มนึงอย่าไปคาใจกับมันน่าเอาวะ ผี <laughs> โอ้ยจะรอดยังไงเนี่ยผีก็ไม่ยอมปล่อยด้วยนะ นี่อยู่นี่แหละ ก็แค่สมุดเล่มหนึ่งอย่าไปคาใจมันมากโอ้โห นี่ไงเพื่อน ผีคาใจเว้ย รีบเปิดประตูอะ ผีมา <laughs> พยายามแบบ จิ้มประตูไปเลยอะตอนเนี้ย สู้ยากมากเลยคือฟังเสียงเท้าเลยอะตอนนี้ นี่ไงอยู่ใกล้อยู่ใกล้ กำลังเดินมานะ นี่ไง มา ไม่มา <laughs> คือผมต้องรอดให้ได้เว้ย3 นาทีเนี่ยคือผมก็แอบเนียนกับผีเรื่อยๆมาดิ มาหาเพื่อน ไปละ เดี๋ยวเปิดสิ ทันปะเนี่ย ในทันอยู่นะ เฮ้ยทันหน่อยทัน รอดแล้วโอ้โห โคตรลุ้นเลยเหลือคนเดียวแบบต้องมาปั่น 3-4 เครื่องให้ตายอะ โอเค คิดว่าน่าจะสนุกกันแหละดูดิเจอเขาออกหมดอะเหลือคนนี้คนเดียวที่ยังดูผมอยู่อะ เฮ้ดูดิคนที่ MVP นะเป็นที่เป็นเพื่อนเราอะเขาช่วย3 ครั้งอะแล้วก็สตันผีรอบหนึ่งอะจนเรานี่คือแบบเนียนปั่นอย่างเดียวเลย คนที่ทำ700 damage ด้วยเนี่ย เอ๊ะ เป็นไงบ้างครับสำหรับด่านใหม่เนาะคิดว่าอย่างที่บอกไปอะหลังจากจบคลิปนี้ก็น่าจะกลับไป Dead by ละ ยังไงก็ ขอบคุณที่ดูผม GG ครับ